The Age-Log Signs Inside of ความมหัศจรรย์ของชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีที่เกิดการปฏิสนธิกันของสเปิร์มและไข่จากเซลล์เพียงหนึ่งเซลล์ได้ถูกแบ่งออกเป็นล้านล้านเซลล์เพื่อสร้างอาวัยวะต่างๆและเมื่อทุกขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์การกำเนิดของมนุษย์ก็เกิดขึ้นและด้วยกฎของธรรมชาติที่ร่างกายของคนเราต้องเกิดการเสื่อมชรายอย่างยากที่จะหลีกเลี่ยง สัญญาณแห่งความชราไม่ได้ปรากฏแค่สิ่งที่มองเห็นภายนอกเท่านั้นความรู้สึกเหนื่อยล้าสมองตื้อความคิดเชื่องช้าขาดสมาธิรวมถึงความรู้สึกทางเพศที่ถดถอยลงล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของคุณกําลังเสื่อมชราแก่ลงแก่ลงซึ่งเป็นผลจากความแก่ที่เกิดขึ้นกับเซลล์ภายในเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นย้อนกลับเข้าสู่ภายในเซลล์ของร่างกายที่ประกอบขึ้นจากเซลล์นับล้านล้าเซลล์ เมื่อลึกลงไปในเซลล์เหล่านั้นเราจะพบกับองค์ประกอบสำคัญที่เป็นแหล่งพลังงานให้แก่เซลลที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียในวัยเด็กไมโตคอนเดรียจะทำหน้าที่สร้างพลังงานให้แก่เซล์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเมื่อเซลลได้รับพลังงานเต็มที่ก็จะส่งผลให้อว,วัยวะต่างๆของร่างกายทำงานเต็มประสิทธิภาพเช่นกัน ดังนั้นเมื่อเรามองภายนอกเราจึงดูเด็กดูหนุ่มสาวผิวพันณอิ่มเอิบส่วนภายในก็จะถูกแสดงออกมาในรูปของความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าความคิดฉับไวแต่ทุกอย่างย่อมเสื่อมไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกับสาย DNA ของไมโตโคอนเดรียที่จะค่อยๆถูกทำลายตามวันเวลาทำให้ไมโตโคอนเดรียหมดสภาพการทำงานส่งผลให้เซลล์เสื่อมเหลือไว้เพียงความแก่ชารา เหล่านักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างใช้เวลานานาน,นับทศวรรษในการหาคำตอบเรื่องความเสื่อมชาราและที่ NewSkin เราได้จับมือกับพันธมิตรทางวิทยาศาสตร์ LifeGenTechnology จนในที่สุดได้ค้นพบเทคโนโลยี Age Lock ซึ่งเป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวที่จะเอาชนะความเสื่อมชาราโดยเน้นที่ต้นเหตุของความเสื่อมชาราอย่างแท้จริงเพราะเทคโนโลยีเอสามารถเข้าไปปรับการแสดงออกของยีนให้กลับคืนสู่ความสมดุลเหมือนเช่นไวยอ่อนยาว จากการวิจัยพบว่าแพเทิร์สีของกลุ่มยีนวัยชราจะสามารถเปลี่ยนกลับสู่สมดุลเหมือนแพเทิร์สีของกลุ่มยีนหนุ่มสาวได้อีกครั้งเมื่อเข้าใจในหลักการนี้แล้วจึงง่ายที่เทคโนโลยีเอชล็อจะเข้าไปปรับระบบความสมดุลให้เสมือนวัยยาวหรือที่เรียกว่าการคืนความอ่อนยาวจากภายในนั่นเองเทคโนโลยีเอชล็อกพิสูจน์ให้เห็นได้ด้วยการทดลองทางวิทยาศาสตร์ หนูฟ้าแสองตัวนี้เกิดมาพร้อมกันได้รับการเลี้ยงดูที่เหมือนกันหนูด้านขวามือได้รับสารอาหารจากเทคโนโลยีเอชล็อกหนูด้านซ้ายมือได้รับสารอาหารตามธรรมชาติในระยะเวลาที่เท่ากันคุณจะเห็นถึงความแตกต่างที่สามารถพิสูจน์ได้หนูด้านขวามือดูคล่องแคล่วว่องไวสุขภาพสมบูรณ์ส่วนหนูด้านซ้ายมือและดูเชื่องช้าแก่ชราการวัดขบวนการแก่ในระดับยีน เป็นเทคโนโลยีที่เราได้รับการจดสิทธิบัตรเป็นความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ไม่มีบริษัทใดสามารถทำได้เหมือนกับเราครับเทคโนโลยีเอชล็อกเป็นการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยพบมาทีเดียวครับถือได้ว่าเป็นความก้าวหน้าที่เหนือคู่แข่งจริงๆ เทคโนโลยีเอชล็อกเท่านั้นที่จะล้มกระดาษผู้แข่งอย่างเหนือชั้นและนูสกินเท่านั้นที่จะเป็นผู้นำตลาดต่อต้านความเสื่อมชาราอันดับหนึ่งตัวจริง